เลี้ยวได้เลี้ยวนี้ นี่ไงน้องนงมานี่
สวัสดีครับ พบกับลุงแสวงพาแซ่บพานัววันนี้ครับ เดี๋ยวเช้านี้เรากับทีมงาน สองท่านครับ
มาหาตกปลา
จะไป ตกปลากัน ที่ สวนคุณภูริครับผม สวนคุณภูริ ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างเดินทางครับ ตอนนี้ เดี๋ยวประมาณ อีกสักพักหนึ่งก็คงจะถึงบ่อ เป็นบ่อปลาเป็นสวนของ คุณลุงสนอ เดี๋ยววันนี้จะได้ลุ้นกันว่าจะได้ปลากันไหม <laughs>
มีปลาก็ต้องได้ปลาแหละแต่มันจะได้ปลาอะไร
ตกปลาก็ต้องได้ปลาเนาะ
ใช่เดี๋ยวจะเอาปลาบึกมาโชว์ให้ดูก่อน
อืม ได้เลย
โชว์อย่างเดียวนะแต่ไม่ได้เอา
แต่ก็ต้องปล่อยคืน
แต่พวกปลาพวกนี้โดยมากต้องกินในพวกไอ้ พวกของสดนี่นะพวกล้ำพวกอะไรไม่ค่อยกินหรอก โดยมาก
ก็ทำนองนั้นนะ ที่เขาแบบถ้าปลาช่อนน่ะเขาล่อๆกันแบบ เห็นเนี่ยเอาจิ้งจกล่อกันน่ะ
เขาล่อเขาเหวี่ยงเบ็ด อันนี้ล่อเอา
ใช่
เขาล่อเอาล่อมันงับ
ใช่ใช่ใช่ให้มันงับ
เพราะโดยมากช่อนโดยมากกลางวันมันไม่ค่อยหากินไม่ค่อยไอ้นี่ จะหากินคืน ช่อนปลาดุกอะ
อืม
กลางวันมันจะนอน
ปลาดุกอะนะ
แต่พวกปลานิลปลาอะไร
เนี่ยเลี้ยวขวา
หากิน
ลืมบอกนั่น
ไม่เป็นไรลืมบอกออกไปนู่นเลยจบโป๊ะ
อืม แถวนี้มีแต่สวนมัน สวนพร้าวสวนมัน
มันสวนมะพร้าว
อืม
ที่ตรงนี้ของใคร
ของจุงซาน <laughs> จุงซาน
เนี่ยนะ สายมาซื้อนี่ก็
ซื้อไปแล้ว โอ้จุงซาน กวานไปหลายจังหวัดนะ
หาซื้อไปเรื่อยเลย
อืม โอ้บรรยากาศยามเช้า <laughs> สดใสดีแดดร้อนมากวันนี้ นี่ยังไม่ถึง2 โมงแล้วเนี่ย แดดจ้าเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปลุยกันวันนี้ ชะลอชะลอหน่อยนะช่วงที่ว่ารถกำลังจะออกมาคือทางเลี้ยวเรา
ทางเลี้ยวไหนเลี้ยวเนี่ยแหละ
ขวา มือ
เลี้ยวขวามือนะ
ใช่ครับ
เอาในสวนเขาเหรอ
ก็ใกล้จะถึงสวนแล้วครับวันนี้ ระวังระวัง มา
โอ้ยจริงต้นไม้ก็ไม่สะไม่สา
ตรงไปเลย แถวนี้จะเป็นสวนพร้าว สวนมัน เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกัน
มะพร้าวดกดี แต่ว่าใบมันอู น่าจะโดนกินมั้ง
ไปทางนี้ลุง
ได้ไหม
ไปทางนี้
รถเข้าถึงบ่อไหม
ตรงไป
รถเข้าถึงบ่อป่ะ
ถึง
เหรอโอเคเรื่องขนของมาก เนี่ยแล้วสวน ลูกชายหน่อแล้ว
ใช่ใช่ทั้งแถบเลยเนี่ย
เหรอโอ้ใหญ่เหมือนกันดีกว่า
ไปถึงนู่นเลยนะ
โอ้
ทำไม
สวนเขาใหญ่เลย
ชวนเขาเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวลุงจอดแป๊บนึงก่อนเพราะว่า ทางมันเข้าไปมันมีแต่ทราย
ไหนเอาอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวผมไปเดินดูไอ้ ทาง
ซ้ายเขาได้
ไปก่อน ไปเลยไปเลยตามนี่เลยตามนั้นเนี่ย
ใครเดินอยู่หลัง
ฮะ ไหน
ลูกเจ้าของว่ะ
อ๋อตา <laughs> ตาดีครับ ว่าจะมา ถ่ายคลิปทั้งหน่อย
ชื่ออะไร
คลิปตกปลาเมื่อคืนแจ้งนะถึงไปแล้วแหละ ครับบอกกับน้องน้ำไปแล้ว ก็
ดีตา
อันนี้คือตาเจ้าของบ่อ
ดีก็ชวนมานั่งตกปลากันสนุกสนุก
นิดหน่อยพอผมทำพิธีเพราะว่าผมจะถ่ายคลิปวิดีโอเฉย ครับไม่ได้ก็ตามที่ว่านั่นแหละที่ว่าไม่เอาคือไม่เอา นิดหน่อยตา
ก็คือว่าได้ปลานิลปลาอะไรก็จะเอาไปกินทำกินกันนิดหน่อยไม่ได้เอามาทำสนุก
ครับ
เราถามคนธุระ
ถ้าตึงเขาอยู่ไหมล่ะตอนนี้
อยู่ข้างน่ะ
อยู่นะ เมื่อคืนแจ้งกับน้องน้ำมาแล้วล่ะบอกให้บอกพ่อหน่อยเด้อลุงจะไปทำคลิปแป๊บนึง ขอเป็นพิธี
ได้แล้ว
<laughs> ขอบคุณครับตา
ครับครับครับ
อ้วนเยอะนะ
เนี่ยแม่ตัวละเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวเมีย
ตัวเมีย
มีลูกยังอะตา
นี่นะเขาทั้งนั้นเนี่ยนู่นผู้นู่น
โอ้นี่ลูกออก
ตัวนั้นจะออกไปแล้วนะออกไปนู่นเลยไปกัน
เนี่ยนะ เดี๋ยว สวนตาเขากำลังทำ กำลังปลูกของใหม่ สวนคุณลุงสนอ ตอนนี้เรา มาถึงใน สวนถึงบ่อปลาแล้วตอนนี้ แล้วเราจะได้ลุ้นกัน ว่า จะสมหวังไหม รอบๆบริเวณ ตอนนี้กำลังปลูกใหม่ ครับตอนนี้เรามาเจอ คนที่ดูแลบ่อแล้วนั่นเนี่ยเจ้าของบ่อแท้ๆเลยเนี่ย คือคุณลุงตึง กำลังอาบน้ำให้หมา <laughs> แห้ง แห้งแห้ง อาบน้ำนะครับน้องตึง
อาบน้ำอาบน้ำให้หน่อย
เนี่ย ครับ หมาชื่อเฮงเฮง ฮะ
โอ้พิทบูเลยมั้งน่ะ
ก็ทำนองนั้นนะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>
พอดี
โอ้ปล่อยไม่ได้แล้วเนี่ย
พอดี
ไม่ปล่อยเลย
ล่ะ
คนไม่นั่นมันกัดงัว
อันนี้มันอะไรเขาเรียกมึงปูป่ะ
บูลลี่บูลลี่
บูลลี่อ่ะ
ครับผม
โอ้
หมาพันธุ์บูลลี่
มันเป็นบูลลี่ผสม
อ๋อ แล้วมีตัวเดียวนะ
อยู่ในบ้านอีกตัวนึง
อ๋อในบ้านไหน
บ้านอาจารย์หนูอะ
อ๋อ
บ้านเจ๊พา
ล่ะ
ครับผมไอ้ตัวนั้นลูกมัน
อ๋อไอ้ โคดอลลาร์หรือโคล่านะดอลลาร์
ไอ้นั่นไอ้ดอลล่า
ดอลลาร์เนาะ
ไอ้นี่ชื่อไอ้นี่บุญเฮง
บุญเฮง
อ๋อ
อันนี้พ่อมัน
ครับ ลูกแข็งแรงไงเนาะ
ครับ
บุญเฮงบุญเฮง
มันชอบขี่ร้อน
ที่ร้อนอาบให้มัน
เฮงเฮงเฮง
อาบวันเว้นวัน
อ๋อ
มันจะได้ไม่เครียด เนี่ยพอล้างตรงอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวไม่ขี้ก็เยี่ยว
อ๋อ
ครับ
คือเขาจะสร้างอาณาเขต
เออใช่ใช่ใช่เขาชอบไอ้สร้างอาณาเขตเขา เหมือนสิงโตอะ ล่าอาณาเขต ขออนุญาตถ้าถึงแป๊บนึง
เอาเลยครับเอาเลย
วัวเหรอ
กระบัวอยู่แถบริมนู้นน่ะ
อืม
ข้างๆคอกนั้นเลย วันนี้ไม่ได้เอาออกไปไกล
ทำนิดๆหน่อยๆพอได้ลองคิดหน่อย
ครับ
ครับ ขอบคุณครับมาเต็ง
ครับผมเอาเลยครับ
ครับ
มันไปกัดคนเขาบอกจะกัดแต่วัว ไม่เอาเนี่ย
<laughs> เนี่ยเรามา
สระเนี้ยเหรอ
ดูบ่อปลากัน
สระเนี้ยนะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ให้ลงได้เลยวะเนี่ย
คือตกปลาเอาตกเอามันลึก
เออเนี่ยก็คือว่าตัวเอาเนี่ยคือว่า เบ็ดตกนะ
ลงไปเลย
ลงได้เลยอะแล้วอ้าวจัดการ
ลงเลยลงเลย
ลุยเลย
บ่อนี่เหรอ
เออเนี่ยบ่อนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เลย
เนี่ยใช่เจ้าของบอกเขาได้นะ
ใช่ใช่
โอเค
ดูรอบๆบ่อก่อน
เจ้าของเขา
ก็เป็นบ่อธรรมชาติตอนนี้เนี่ย
อาหารเราก็ผสม
ไม่ใช่บ่อที่ว่า
เออวางใช้ด้วยกัน
เอาไว้รับ อะไรล่ะ คือเข้ามาตกรับจ้างกันแบบนี่อะไรไม่ใช่ธรรมชาติ บ่อธรรมชาติ เขาต้องการจะให้เอาปลาช่อนออก แต่ไม่รู้ว่า ทางทีมงานเรา จะมีความสามารถไหม ติดตามไปเรื่อยๆตอนนี้ เดี๋ยวดูกันยาวๆ
เอาแถวนี้แหละนะ
เออเดี๋ยวระดับแค่
ครับตอนนี้ก็
ใส่นี่แหละ ไอ้
อ้าว
แค่นี้มา
ดูอุปกรณ์ของทีมงานเรา
อันนี้ของ
คุณลุ
เอาเก็บไป
งเสิร์ชใช่ไหมครับ
ครับ
ครับลุงเสิร์ชแล้วลุงบล็อกเนาะ
เกิด ครับผม
ครับลุงบล็อกสองคน ก็คิดว่ามีฝีมือนะเดี๋ยว เรามาลุ้นกัน หาที่เหมาะๆได้เลยลุง
เอาตรงนี้
เออเนี่ย
เพราะตอนนี้มีเสียงเครื่อง <laughs> เครื่องสูบน้ำ ก็ธรรมชาตินะครับธรรมชาติ ดูวิธีของมือฉมัง <laughs> มือฉมังมือฉมัง ครับ รู้สึกว่าน้ำจะลงไปเยอะแล้วนี่ลุง
นะดี
น้ำลงไปเยอะเลย
วิธีตกดี
กระท่อม ตากอากาศ ในสวนครับผม โอ้เครื่องมือ ครับกับทีมงานของเรา เช้านี้ แล้วเรามาลุ้นกันว่าจะได้ ไม่ช่อนกับปลานิล นะ
ต้องได้แล้วไม่รู้จะได้ปลาอะไรโอ้โหดูดิ
ช่อน
ตกใจกัน
นี่ อีก ทีมงานหนึ่ง กับ ของคุณลุงเสิร์ช ตอนนี้อยู่ในระหว่างเตรียมการ น้ำมันเริ่มจะดำเนาะ น้ำมันเริ่มจะดำ
ลึกมั้งเนี่ยเนาะ
ลึกอยู่ครับลึกอยู่
โอ้โหดูดิ
<laughs> บึก
มันขึ้นเท่ากับลูก วัว ไม่รู้ว่ามันกินอะไร
ครับ ลุงอยู่เฉยๆกันนะเดี๋ยวผมจะไปเอา
หางสั้นไปหน่อย ไม้ สั้นไปหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูว่า ลุงเสิร์ชเขาผสมเหยื่อ เสิร์ชผสมเหยื่อยัง
นะ
ผสมไหมเหรอ
ครับ
เนี่ย
เรือเก่าเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เรือเก่ามันจะกินเปล่า
เป็นลำเลยหรือว่าอะไร
เป็นขนมปัง
อ๋ออ๋อแต่ว่ามันเป็นของ
ขนมปังแบบนั้นแหละ
แต่ว่าเป็นของเก่าใช่ไหม
ครับ ครับครับ
อ๋อ
ของเก่าเรือน้อยเดียว
ครับ เออเออ อ๋อรอดูนับดูอุปกรณ์1 2 3 4 5 1ของเจ้านั้น1 2 3 4 5 6ของลุงวอกมี6ของลุงเสิร์ชมี5โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
เครื่องมือเครื่องมือ
เราก่อน
โอ้ปลา ดิ้นใหญ่เลย แต่น้ำดูน้ำดำ น้ำไม่ได้ถ่ายเทเนาะ เป็นน้ำบ่อน้ำสระ ไม่ได้ระบายออก ช่วงนี้มีเสียงไอ้เครื่องสูบน้ำ รดน้ำผักกันอยู่ เนี่ยลุงบล็อกเขากำลังผสม เหยื่อเหมือนกัน
ต้องผสมเหยื่อเดี๋ยวก่อน
ผสมเหยื่อ
รอสักแป๊บนึง ผสมเหยื่อก่อน
ท้องฟ้าแจ่มวันนี้ ร้อนเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชกำลังจะ พร้อมตกอะตอนเนี้ย
ไปแล้วนะเสีย เลย
อ้าวลุยเลย ว้าว
โอ้
โอ้
นั่งเลย จะตีแรงทำไมนักหนาอะไรวะ
โอ้ย เออ
โอ้
แม่ ตะเลิดตะเลิดบอ
เจริญบอ
<laughs>
ตายตายตาย
เดี๋ยวเราลุ้นกัน
เจริญบอยตาย
<laughs> ช่างฝีมือ ตะเลิดบอ
ตกขึ้นบกอะไรบ้าง
ฮะ
อืม
ตกขึ้นบกแหละ
โอ้เตรียมการได้ดีมากนะเนี่ยที่วางเบ็ด โอ้สุดยอดเลยมืออาชีพแท้ๆเลยเนี่ย สุดยอดเลย ปลาตัวใหญ่เยอะนะ ปลาบึก ปลาดุก ปลาดุกยักษ์ มาดูของลุงบ๊อก
หรือใครจะได้ก่อนใคร
ต้องแข่งกันแล้วงานเนี่ย ใครจะทำคะแนนได้ก่อนกัน ดูใกล้ๆหน่อย
อ้าวไม้ที่หนึ่ง
ครับของลุงบ๊อกไม้ที่หนึ่งเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะตะเลิดบ่อละ
นะ เอาละครับไม้ที่หนึ่งเริ่มแล้วครับ
ตูมไปแล้ว
อย่าให้มันเลยบอยอีกนะ
นะไม่เลยนะ
<laughs>
เฮ้ย
ลงถึงดับเครื่องแล้วโอ้ขอบคุณครับ <laughs> ทั่วแล้วนะถึง
ครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครับครับ
เดี๋ยวเหลือแต่รถไถมาไถที่หน่อย
ตอนนี้เริ่มปลูก
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับ
ใหม่แล้วเหรอ
ตากดินก่อน เดี๋ยวจะปลูกใหม่ละ
อ๋อ มันตากฆ่าเชื้อเนาะ
ใช่เพราะว่าเพิ่ง
ปลูก น้าปลูกอะไรครับ
ก็พวกแตงโมฟักทองข้าวโพด
เออแกปลูกพวกเนี้ย
อ๋อดีชาวไร่เนาะ
ครับ
โอ้ขายได้ง่าย
ครับ
3 เดือน4 เดือนขายได้แล้ว
2 เดือนครึ่งก็ได้ขายแล้ว
ใช่ใช่
อืม โอ้ผมว่าขายไวเหมือนกันนะเนาะ
อันนี้เรามีรถไถเองป่ะ
รถไถเองครับ
ถ้าไถเอง
อ๋อดีรถไถเดินตามหรือว่าไถไง
ไถขับกับไถเดิน
อ๋อเออดีสบาย
อืมน้ำลงไปเยี่ยมกันนะถึงเนาะ
ลง
ครับ
เพราะฝนมันยังไม่ตกนะ
และอย่างเราก็ใช้น้ำด้วย ไม่เต็มบ่อเนาะน้ำปีนี้
เด็กกินมันยากในปลาใหญ่เนี่ย
อยากได้ช่อนอ่ะเนาะ
ปลามันไม่ค่อยเคยตกอ่ะ
ปลาช่อนต้องตีเหยื่อไอ้นั่น
แล้วถึงมีใครล่าปลาช่อนไปได้มั้ง
ก็มีครับ
นะ
คือเขาให้แต่ปลาช่อน
เออนั่นแหละ ถ้าปลานิลก็นิดหน่อย
ปลานิลได้นิดหน่อยแต่พวกสวายห้ามเลย
ครับ เออสวายกระบึกกันนะดุกเนาะ
โอ้ยโดยมากปลูกสวายไม่ค่อยกินหรอก
ครับในนี้มันมีไงพวกสวายพวกอะไรเงี้ย
ปลา ปลาดุกปลาสวายปลาบึกก็
ผมนี้มันสวายต้องกินขนมปัง
เราเอาไว้
ปลานิลก็เอาไปได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
นิดนิดหน่อยใช่ใช่
เอาไปมาตกกินแน่ๆไม่ได้ไปขายหรอกมาตกคือว่าก็ทำคลิปทำอะไรก็ตกครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวอยู่ไปทำกินกัน นี่ว่าก็ไปหาตกที่อื่นไปขายเขา
ว่าจะมานานนะแต่ว่าไม่ได้มาทีเพราะยายก็ป่วย
ไม้ที่สองแล้วครับ
นี่ก็ป่วยอยู่แล้วนะแต่ว่าให้แฟนทางนี้ดูแลแทนแป๊บนึง
อ๋อ
ครับ โกนหัวโล้นหมดแล้ว <laughs> โอ้ อ่าของลุงเสิร์ชเริ่มกระตุกแล้วครับ กระตุกแล้วกระตุกแล้ว
ถูกแล้วเอาขึ้นมาสักตัวก่อน
ตึกตัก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 
ลองดูดิว่า เป็นยังไง
โอ้ยหลุดแล้วโอ้
ว้าหลุด
แหมหลุดแล้ว
หลุด รอบแรก
ยังเราเชิญก่อน
ใช่
รอบแรกยังไม่ได้หลุดไปแล้วครับเมื่อกี้นี่ ของลุงเสิร์ชหลุดไป
แล้ว อันหนึ่ง
ตอนนี้ยังใหม่อยู่
อืม
ถามเขาเขาบอกว่าเป็นอะไรอ่ะ
ก่อนที่ว่าไปดูตอนนั้นว่าเหมือนจะลำไส้ เป็นมะเร็งลำไส้อ่ะ
เอาแล้วได้อยู่เปล่า
เป็นมะเร็งลำไส้
อยู่
ครับอ้าวของลุงเสิร์ช <laughs> ของลุงเสิร์ชมีลุ้นมีลุ้น แล้วเรามาดูกัน
เตรียมมาเอาแล้ว
ปลาอะไรเอ่ย
เอาแน่นอนแล้ว
ลุงบอก <laughs> ผมไปไม่ได้ <laughs>
เสีย
เอ้วิ่งไวขนาดนี้ปลาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ลุ้นกันดูอะไร
ใช่ใช่ใช่
ลุ้นกัน
สวาย
ฮะ
สวาย
อ้าว
เฮ้ย
สวายเอาออกซะ สวายเอาออก
เอาแล้วทำไมไม่ปล่อยลอกไปล่ะ ปล่อยหน้าลอกสิ
คือสวายเราไม่เอานะครับ เอา ได้นินได้ช่อนนิดหน่อยพอ สวายเอาออกซะ
เอาออก เอาดึงมา
เขากินลึกหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวมันเอาขึ้นมาปลดเบ็ดก่อน ยกเบ็ดไปสูงดิแกเอออย่าไปอ่อนเลยดิเออ
อ๋อ ไม่ลึกหรอก หมาตัวใหญ่
เรียบร้อย
<laughs>
ปลด
อ๋อ
ปลดแล้วปล่อย เอ้หวายธรรมดาไม่น่ากินด้วยเหยื่อนะเนี่ย
อ๋อมันกินพวกนี้
เนี่ย
ครับสวายมันเยอะไง
ดูอ๋อนี่
สวาย
กินตื้นๆตรงเกี่ยวตรงขอบปาก
เดี๋ยวเอาคีบออกก่อน คีบมาคีบมา มันธรรมดามันตกที่อื่นไม่เคยกินเลยนะ
อืม
บ่อขนาดบ่อเลี้ยงเขายังไม่กินเลยนะ
มัน
นะ
มีตัวใหญ่ขนาดนี้ไหม
อ๋อเดี๋ยว นี่ลุงแหวง
ฮะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปไม่ปล่อย
จะเพียวเหรอ
เดี๋ยวเพียว
เพียวว่าไงหนู
ใครแหวงตกใครอ่ะ
โอ้กับลุงบ๊อกลุงบ๊อก เออ
อ๋อตก
ลุงจะเอาแค่ปลานิดนิดหน่อยแล้วก็ไอ้ถ้ามันได้ช่อนก็เอาแต่ว่าหมึกดุกอ่ะลุงไม่เอาหรอก
เออไอ้ปลาสวายปล่อยไว้นะพ่อ
ถ้าเนี่ยตอนนี้มันได้สวายกำลังจะปล่อยอยู่เนี่ย
เขาทำคลิปเฉยๆ
บอกกระตาลุงมาทำคลิปเฉย
อ๋อ
<laughs>
ไอ้พวกปลาดุกอะไรปล่อยเขาเลี้ยงเขาขุนอาหารอยู่
เพราะว่าลุงรู้แล้วล่ะแต่ว่าลุงมาทำคลิปเฉยๆหรอก โอเคโอเคโอเค แล้วลุงดูแลให้
ตัวกำลังสวยเลย
ใช่
ใช่ใช่
ไหนวะ
โอเคลูก
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
เอาไปออก
ตัวกำลังโต
ใช่ใช่
ตัวกำลังสวยด้วยนะเนี่ย
ผม
เนี่ย
ลงไว้เยอะเหมือนกัน
ปลานี่เหรอ
อ๋อใช่ใช่
ปลาสวายปลาดุก
อ๋อ
แล้วก็ปลานิลเนี่ยดุกขึ้นตัวบึบบึบ หน่อยป่ะ
ดุกอุย <laughs> ดุกรัสเซีย
ไม่ใช่นี่สวาย
อ๋อนะ
นี่สวายที่ขึ้นอย่างเงี้ยสวาย
ดู ผมดูไม่ออก
สวายขึ้นอย่างเงี้ยสวายโอ้
<laughs> อืม
เอาละ
อืม
ครับ
โอเค
ใช่ใช่ใช่
เอาถ่ายรูปดิแม่ตกแล้วต้องถ่ายดิ
อืม
ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตกแล้วต้อง